วัสดีปีใหม่กันนะในสมาธินี่แหละ ทุกคนยังอุอากาสะอยู่ยังโน้มความว่างอยู่นะ แล้วก็ลา ปีนี้ไป นะครับ สวัสดี ปีใหม่ ทุกคนนะ แล้วก็โน้มความว่างเข้ามาในปีใหม่นี่ว่างว่างว่างเนี่ย โน้มความว่างเข้ามาโน้มความว่างเข้ามา ลดอัตราตัวตนลงไป โน้มความว่างเข้ามา ปีใหม่ ก็ให้กายและใจของเรา ให้ทุกๆคนก้าวสู่ภพภูมิใหม่นะ ในทุกๆวินาที ให้เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ที่แท้จริง ในทุกนาทีให้มีสติและปัญญา นำทางในทุกชั่วโมง ให้ทุกคนทรัพย์สินเงินทองมากมายหลั่งไหลเข้ามา ในทุกๆวันให้สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง ทุกๆเดือนความสำเร็จสมหวัง เป้าหมายต่างๆ ให้สมดังเป้าหมายทุกๆคน ในทุกเรื่องราวตลอดปี ให้เต็มไปด้วยความสมหวังในทุกๆประการ ให้ทุกคนว่าง อุอากาสะโน้มความว่างเข้ามา ลมหายใจบริสุทธิ์สะอาดร่างกายธาตุขันธ์ นะรับปีใหม่ด้วยความที่มันว่าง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  หลังจากนั้น ให้ทุกคน กลับเข้าสู่ ความว่าง กลับเข้าสู่การรู้ลมหายใจ กลับเข้าสู่การรู้ตัวทั่วพร้อมเนี่ย ตอนนี้เราก็มาเป็น คนใหม่ สู่ภพชาติใหม่ภพภูมิใหม่ เนี่ยแห่งความสำเร็จ อันเป็นอัศจรรย์เนี่ย